สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งนครปฐมนะครับเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาหาครับผมเพิ่นว่าพหัสเลขพี่นะแล้วแต่พหัสจะลงคลิปไม่ลงคลิปก็ได้นะ เพราะว่าเลขของพี่นะช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าครับผมเนาะก็ถือว่า ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผม ผมคุยกับเพิ่นว่า พี่ไม่ต้องคิดมากหรอกทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง เพราะว่าเลขของพี่น่ะ ก็เข้ามาบ่อยนะช่วงต้นปีครับผมเนาะแต่ว่าช่วงนี้เลขเพิ่นบ่ค่อยเข้าครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับอ๋อนี่ครับผมเนาะ น้ำปองครับผมไปรษณีย์มารับของถึงบ้านทุกวันนะครับ นี่ครับ เมื่อคืนนี้เลขลาวออก ล่างหกสาม บนออกสามสี่เจ็ดครับผมมีใครโชคดีบ้างครับ นี่ครับผม แม่น้องคำแพงปลูกไว้กล้วยไม้ครับผมนี่ครับ สวยงามมากครับผมเนาะ นี่ครับ ต้นกล้วยไม้สวยงามมากเลยครับผมนี่ครับต้นกล้วยไม้ครับผมเนาะ นี่ครับผม ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้น นี่ครับ หมาเฝ้าบ้านครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเป็นของเลขวิ่งนครปฐมแล้วก็ เลขธูปครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผมคืนวันพระนะครับผมจุดธูปได้นะครับผมเนาะ นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เลขธูปเลขธูปเลขธูป เพราะว่า เลขธูปครับผมเนาะผมไม่จุดโดนแล้วครับผมก็ถือว่างวดนี้จุดเป็นงวดแรกนะครับผมเพราะว่า ผมห่างหายจากการจุดเลขธูปประมาณสี่ ห้า หกงวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะนี่ครับ ก็ถือว่า มือนี้คลิปนี้ครับผมเนาะ เลขธูปครับผมเนาะงวดนี้นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับนี่ครับ เลขธูปครับเจ็ด แปด สามนะครับ เจ็ด แปด สามครับผมเนาะนี่ครับ เจ็ด แปด สามครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ เจ็ด แปด สามนะครับ แคปหน้าจอนะครับผม นี่ครับ ผมจุดเมื่อคืนนะครับผมเนาะคืนวันพระครับผมจุดเมื่อคืนนะครับ สาธุปูญาเด้อ ให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ คิดสิ่งไหนขอสมปรารถนาครับผมเนาะกะ ทุกคนครับผมที่เบิ่งคลิปนี้อยู่กะอธิษฐานเอาครับผมนี่ครับ ข้างบนครับผมหลวงปู่ศิลาครับผมเนาะนี่ครับ หลวงปู่ศิลาครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับหิ้งพระครับผมเนาะหลวงพ่อพระไสยครับผมนี่ครับหลวงพ่อพระไสยครับบูชามาจากวัดนะครับวัดโพชัยนะครับผมเนาะนี่ครับผม บูชามาจากวัดครับหลวงพ่อพระไสยครับ สาธุบูเดอร์ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะก็ให้โชคดีทุกคนครับผมเนาะลำลำได้รวยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงเด้อ นี่ครับ เจ็ดแปดสามนะครับเจ็ดแปดสามครับผมเนาะเลขธูปนะครับ นี่ครับ คลิปนี้จะเป็นเลขวิ่งนครปฐมนะครับนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ เลขลาวออก ล่าง หกสามครับผมให้สามหกนะครับนี่ครับ ล่างหกสามบนออกสามสี่เจ็ดนะครับ เลขลาวนะครับผมเนาะนี่ครับ วันพุธครับวันพุธ หนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับหนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับนี่ครับผมเนาะ เข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันนะครับผม นี่ครับ เข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันครับผม นี่ครับ สามหกหกสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับผม เลขธูปครับผมเนาะเลขธูปผมจุดได้นะครับเลขธูปครับ นี่ครับ เลขธูปครับเจ็ดแปดสามนะครับ จุดเมื่อขึ้นครับผมเนาะขึ้นวันพระนะครับ เลขธูป เจ็ดแปดสามครับผมแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะนี่ครับ เจ็ดแปดสามนะครับ แล้วก็ ผมลงคลิปไป เอฟ ซี ทางช่องก็เห็นเยอะมากครับผมเนาะ เอฟ ซี นครพนมครับเมื่อขึ้นเพิ่นโทรมาครับผมเนาะเพิ่นไหมาเม็ดเดียวครับให้แปดแปดสามเม็ดเดียวนะครับให้แปดแปดสามเม็ดเดียวนะครับนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เลขวิ่งสงขลาครับ วิ่ง ห้าบนครับวิ่งแปดล่างครับวิ่งห้าบนวิ่งแปดล่างนะครับนี่ครับ ชุดจับคู่ให้นะครับชุดจับคู่ให้ นี่ครับ บน เจ็ดสามห้า ตัดเล่นสองตัวครับเจ็ดสาม สามห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับ ล่างแปดห้าแปดสามนะครับนี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ ส่วนของ เลขวิ่ง นครปฐมนะครับเลขวิ่ง นครปฐมนะครับงวดนี้ครับผมเนาะไหมากครับผมนี่ครับเพิ่นทั่วมาขึ้นนี่ครับ เจ็ดเม็ดเดียวบนล่างนะครับวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวบนล่างนะครับ นี่ครับผม วิ่งเจ็ด เม็ดเดียวบนล่างครับส่วนชุดจับคู่ให้นะครับชุดจับคู่ให้นะครับ ชุดจับคู่ให้ นี่ครับผม บน วิ่งเจ็ดครับบนวิ่งเจ็ดนะครับ ห้า เจ็ด ศูนย์เม็ดเดียวครับตัดเล่นสองตัวครับห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์แล้วก็ห้า ศูนย์นะครับล่างครับวิ่งเจ็ดครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับเน้นที่เจ็ด เก้าล่างเจ็ด ศูนย์บนนะครับนี่ครับผมเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผม ใกล้ขันดีแท้ครับผม <laughs> นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอนะครับเลขวิ่งนครปฐมนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอานะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับเลขลาวครับผมเนาะนี่ครับเลขลาววันจันทร์นะครับรอก่อนนะครับ ไปกดติดตามได้นะครับทางช่องน้องคำแพง channel นะครับหรือว่า อยากให้ผมลงให้ไหมถ้าอยากก็บอกด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับ นี่ครับผมเนาะเลขลาวนะครับ เลขลาวหรือว่ารัฐบาลลาวเขามาสองงวดติดต่อกันแล้วครับผมหนึ่งเจ็ด แล้วก็สามหกหกสามครับ นี่ครับผม เลขทูบเลขทูบ เจ็ดแปดสามนะครับนี่ครับ เลขทูบเจ็ดแปดสามนะครับ ไก่ขันอีกแล้วครับผม เพราะว่า บ้านตรงขังครับผมเนาะเพนเลียงไก่ตีครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องไปดูใหม่สิ นี่ครับ เจ็ดแปดสามนะครับเจ็ดแปดสาม นี่ครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ เจ็ดแปดสามนะครับ นี่ครับผม วันนี้วันที่เก้าครับผมเนาะอีกประมาณ อาอาทิตย์หน้าครับผมเนาะอาทิตย์หน้านะครับ วันเสาร์หรือเปล่าเลขออกใช่ใช่วันเสาร์วันนี้วันที่เก้า วันเสาร์เลขออกนะครับ นี่ครับผม ประมาณเจ็ดหมื่นครับผมเนาะหกเจ็ดหมื่นเลขออกแล้วครับ ไม่น้องคำแพง นี่ครับเอากับประมาณนี้ครับผมเนาะกับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมครั้งแรกผมว่าจะบ่ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องแล้วครับผมเนาะเลขวิ่งนครปฐมแต่ว่าก็มี เอฟ ซี ทางช่องขอมาอยู่ครับผมเนาะเพราะว่าช่วงหลังมาเลขเพิ่นไม่ค่อยเข้านะครับเลขของ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมนะครับไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ว่าช่วงต้นปีครับผมเนาะเขาดีมากครับผมช่วงต้นปีนะครับเข้าเกือบทุกงวดนะครับแต่ว่าช่วงปลายปีนี้ครับผมเนาะไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ครับ แต่ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะมากกับตามได้ว่ามากกับพานครับผม กับประมาณนี้ครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้ครับผมจะเดินทางไปหาปู่สี่สิบนะครับจะนำรายชื่อไปให้ปู่สี่สิบเปิดดวงให้เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องฝากรายชื่อมาประมาณคนสองคนเองครับผม นี่ครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ